มาดูครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่าง เพชรศักดิ์สิทธิ์สอสามัคคี จอมฝีมืออัจฉริยะครับ จากพระนครศรีอยุธยา วันนี้ต้อนรับการมาเยือนของกิจวิทิต จากนครนายกครับ คู่นี้ต้องดูแล้วครับว่า ความอัจฉริยะ ฝีไม้ลายมือของทั้งคู่นี่ ใครจะดีใครจะเด็ดกว่ากันครับ เพชรศักดิ์สิทธิ์นี่ประเภทสายตาดี ขณะที่ทางฝ่าย น้ำเงินนี่วางขวาเข้าไปครับ กิจวิทิต ถีบซ้ายเข้าไป ขยับสืบเท้าเข้าหาครับ วางซ้าย แล้วก็ตอบโต้ด้วยแข้งขวา กิจวิทิตถีบซ้ายเข้าไป เพชรศักดิ์สิทธิ์วางขวาหมดยกที่หนึ่งครับโอ้ คู่นี้นี่นะ จบจากคู่นี้แล้ว <coughs> เป็นบัวขาว กับเพชรก้องลาวชิงแชมเปี้ยน และมาเป็นยอดแสนรักกับสไนเปอร์ครับ ยอดแสนรักกับสไนเปอร์ต่อยเป็นคู่เอก คู่ที่หนึ่ง แล้วก็ติดตามมาด้วยคู่เอกคู่ที่สองครับ ยอดมณีกับดีไอคอนครับ ยกที่สอง ถีบซ้ายเข้าไปถีบซ้าย วางซ้ายครับ ต่อยด้วยหมัดขวา เข้าประกบใน ตีด้วยเข่าซ้าย มา ขยับโยกเข้าใส่ครับ กิจวิทิต วิทิตต่อยด้วยหมัดขวา เพชรศักดิ์สิทธิ์ก็ตอบโต้ในแข้งซ้ายครับ กิจวิชิตถีบซ้าย วางขวาครับถีบซ้ายวางขวา เพชรศักดิ์สิทธิ์ตามเข้ามา เพชรศักดิ์สิทธิ์ขยับมา วางขวาเตะขวาเตะขวาครับ ตีด้วยเข่าขวาเข้ามา ตบด้วยเข่าขวา หมดยกที่สองครับ พี่เลี้ยงลงครับต่อไปเป็นยกที่สามครับ แดงเพชรศักดิ์สิทธิ์ น้ำเงินกิจวิชิต กิจวิชิตขยับโยกเข้ามา เพชรศักดิ์สิทธิ์รอจังหวะดีบซ้าย ตบด้วยหมัดซ้ายครับกิจวิชิต กิจวิชิตล็อกใน เหวี่ยงล้มลงไปตี ตบด้วยเข่าเด้ง ตี พลิกหมุนตี กิจวิชิตขยับโยกเข้าไป ถีบขวา เพชรศักดิ์สิทธิ์ ขยับ วางขวาเข้าไปครับ เพชรศักดิ์สิทธิ์โยกมา กิจวิชิตถีบซ้ายถีบซ้ายกิจวิชิต เพชรศักดิ์สิทธิ์พยายามจะวางขวาครับแล้วเจอแข้งขวา ของกิจวิชิตเข้าไป กิจวิชิตเด้งแทง ถอนมาหมุน กรรมการเรียกมากลางเวทีแยกมา ขยับโยกเข้าไป ถีบซ้ายครับ วันนี้กิจวิชิตนี่ภาษามวยเขาบอกว่า ละเอียดนะครับนะ ก็หมายความว่าออกอาวุธแต่ละอย่างนี่คิดตลอดครับแต่ขณะที่เพชรศักดิ์สิทธิ์นี่ออกหมดยกลูกหมดยกหมดยกครับ นะครับโอ้ย กิจวิชิตน้ำเงิน จบจากคู่นี้คู่ที่สิบเก้าเป็นการชิงแชมเปี้ยน ระหว่างบัวขาวกับเพชร ก้องล่าครับ มาขยับเข้ามาครับ ต่อยได้หมัดหนึ่งสองเข้าไป วางขวาพับนอกครับ เพชรศักดิ์สิทธิ์พยายามจะตอบโต้ในแข้งซ้ายเจอขวากิจวิชิต แทงกิจวิชิตตี เพชรศักดิ์สิทธิ์สองตี ตบด้วยเข่าขวาครับเพชรก้องล่า กิจวิชิตครับนะ กิจวิชิตขยับโยกเข้ามา ตามเข้าจี้ ขวางขวา ถีบซ้าย จับกระตุกครับตบด้วยเข่าขวาเข้าไป เตะซ้ายแล้วก็ต่อยขวานะครับนะกิจวิชิต เพชรศักดิ์สิทธิ์ต่อยด้วยหมัดขวาล็อกใน ตบด้วยเข่าซ้ายตบด้วยเข่าขวาตบด้วยเข่าขวาเตะที่เข่าซ้ายโต้ ทั้งคู่ไม่ยอมกันนะครับนะ หมด
ยอดเพชรเอก บูมเอกเซียน เนี่ยเสื้อขาวเนี่ยใกล้พี่เสื้อดำเนี่ยเห็นไหมน่ะเนี่ยน่ะเนี่ยยอดเพชรเอกเนี่ยเสื้อขาว ยอดเพชรเอกยอดเพชรโทอ่ะ
ยก
แล้วก็ไอ้
ที่ห้า ยกสุดท้ายครับ มา
ไอ้บุ้งไอ้เด็กเซียนอ่ะ
ขวางขวาแล้วครับนะเข้ามากบใน ถอดมาแทงซ้ายเพชรศักดิ์สิทธิ์ยกขวา ขยับโยกเดินหน้าเข้ามา วางขวาแล้วถีบซ้ายเข้าไปถีบซ้าย กิจวิชิตขยับเท้าซ้ายขวาครับ ปีชาติกองรัว ถีบทำลายจังหวะการเดินนะครับนะของเพชรศักดิ์สิทธิ์ครับกิจวิชิต กลับ กรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วครับ ก็หันไปชูมือให้
สิบหนึ่งไม่มีใครลองเลย
ไม่ลอง